เออเข้าไปดิ เฮ้ยเล่นไม่ดีหน่อยดิวะ
ตัวเอง ตัวเองค่ะตัวเองรู้ไหมคะว่านี่ใกล้จะถึงวันอะไรแล้ว
อะไรตัวเองเขาเล่นเกมอยู่ วันอะไรครับ
ตัวเองจำไม่ได้เหรอ ตัวเองลืมอีกแล้วว่านี่ไงตัวเองวัน anniversary ของเราไงตัวเอง ตัวเองลืมอีกแล้วนะ
อืมแต่เขาเพิ่งให้ของตัวเองไปเองนะ
ตัวเองแต่เนี่ยเขาหาของขวัญที่เขาชอบมาเลยนะตัวเองดูสินี่ตัวเองลิปสติกร้านนี้นะถูกมากตัวเองแล้วก็ที่สำคัญส่งฟรีด้วย
เขาเพิ่งให้ลิฟต์ตัวเองไปเองนะ
ตัวเองแต่นี่เป็นคนละงานกันไงคะแล้วดูร้านนี้ส่งฟรีด้วยนะตัวเองช่วงเนี้ยเขาช่วยตัวเองประหยัดสุดๆเลยนะ
อืมเท่าไหร่เนี่ย
พันห้าส่งฟรีตัวเอง
ไม่มีถูกกว่านี้แล้วเหรอครับ
ไม่มีแล้วตัวเองร้านนี้ถูกสุด
ตัวเองชอบหาของแพงๆมาให้เขาตลอดเลย
ไม่เห็นจะแพงเลยตัวเองระหว่างส่งฟรีกับไม่ส่งฟรีเขาก็ต้องเลือกร้านส่งฟรีมาให้ตัวเองอยู่แล้ว
เนี่ยแต่นี่คืออะไร พันสามเองตัวเอง
แต่มันมีค่าส่งไงคะ มันมีค่าส่งก็คือแพงอ่ะตัวเอง
ค่าส่งแค่สี่สิบบาทเองตัวเอง
มันแพงค่ะเดี๋ยวนี้ร้านค้าออนไลน์เขาก็ต้องส่งฟรีกันทั้งนั้นอ่ะตัวเอง
ตัวเองคิดตัวเองบวกเลขก่อนพันห้ากับพันสาม บวกสี่สิบ
เขาบวกแล้วตัวเองส่งฟรีเขาจะเลือกร้านส่งฟรีตัวเองเขาต้องเข้าใจนะคะว่าสมัยนี้ยังไงเขาต้องเลือกร้านค้าที่ส่งฟรีกันทั้งนั้น
ตัวเองจบจากโรงเรียนอะไรมาเนี่ย
ตัวเอง
อ่าร้านนี้เขามีร้านใน Shopee ด้วยเดี๋ยวลองดูใน Shopee ดูเพราะว่า Shopee เขามีโค้ดส่งฟรีแจกให้
จริงเหรอตัวเองส่งฟรีจริงหรือเปล่าตัวเองอย่าหลอกเขานะ
เขามีโค้ดส่งฟรีให้เรื่อยๆแหละตัวเอง
อ๋อนั่นไงตัวเองโอ้ยจริงด้วยตัวเองส่งฟรีจริงด้วยอ่ะ
เนี่ยเขามีโค้ดลดด้วยเนี่ย Follow Prize เนี่ยครับ
แล้วเขาก็เห็นอะไรอะตัวเองซื้อสองชิ้นถูกลงอีกเหรออุ้ยเขาอยากได้สองสีพอดีเลยอะค่ะ
ฮะ แต่ตัวเองมีสิบสี่แล้วนะ
ไม่เป็นไรตัวเองผู้หญิงคนเราอะจะมีลิปกี่แท่งก็ได้นะตัวเองเขาขอซื้อสองสีนะนะตัวเองนะ
เฮ้ย อ่าอ่าเดี๋ยวซื้อให้ก็ได้ครับ
ส่งฟรีแล้วก็ยังถูกลงอีกตัวเองลดมากตัวเองเก่งจังเลยอะค่ะ
ใช่ ทนอยู่มาได้ไงวะเนี่ย เจ็ดปีแล้วโอ้
ซื้อของใน Shopee ก็ดีแบบนี้ละค่ะมีโค้ดส่งฟรีด้วยก่อนจากกันไปวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Shopee University ด้วยนะคะ เก่งจังเลย
เขาเล่นเกมต่อแล้ว
อืม